สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเหมือนเดิมค่ะ กับพี่เจี๊ยบช่องทัวร์ดูที่ หรือเพจหญิงอานขายที่ดินลพบุรีนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้จะพามาชมที่ดินกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ แต่เป็นแปลงเล็กๆค่ะ มีอยู่สามแปลงนะคะ ใครที่อยากได้ที่แปลงเล็กๆไว้ปลูกสร้างบ้านนะคะ แล้วได้วิวแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ตอนนี้พี่เจี๊ยบอยู่ในเขตตำบลพุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีนะคะ การเดินทางง่ายมากๆค่ะ ถ้าลูกค้าอยากจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ต้องบอกว่าการเดินทางค่ะ มาจากทางถนนพหลโยธินนะคะ วิ่งเข้ามาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคปากทางค่ะ แค่ สอง กิโลเมตรแค่นั้นเองนะคะ ก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่สวยๆของเราแล้ว ก่อนอื่นเลยเราไปดูที่ดินกันก่อนดีกว่าเนาะ ชมรอบๆเลยค่ะว่าบริเวณนี้มีเพื่อนบ้านโอ้กำลังสร้างบ้านสวยๆแบบนี้นะคะ การเดินทางถนนลาดยางนะคะ จากปากทางมา มีชุมชนมีวิวเขานะคะ ทางด้านตรงข้ามก็มีทำเกษตรด้วย โอ้โห ล้อมรอบด้วยเพื่อนบ้าน เยอะแยะมากมายไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะเหงาเนาะอ่า เราไปดูกันค่ะว่าแปลงที่พี่เจี๊ยบจะแนะนำลูกค้านะคะ เป็นเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวาแค่นั้นเองนะคะ ประมาณหนึ่งงานกว่าๆสามารถสร้างบ้านได้หนึ่งหลัง แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยได้ด้วยเนาะอ่า เริ่มต้นเลย จะเห็นว่าเรามีหมุดนะคะ ปักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นแปลงแรกนะคะ แปลงแรกเนื้อที่เท่ากันหมดเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวานะคะ ก็จะนับจากแปลงนี้นะคะ ไปชนเสาแดงนู้นเนาะ ค่ะ แล้วตรงรถสีแดงจอดตรงนั้นจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เทไปยาวจนสุดบ้านหลังสีฟ้าเลยนะคะ ถนนคอนกรีตจะกว้างอยู่ที่ หก เมตรนะคะ นู่นเลยไปสุดตรงบ้านหลังสีฟ้านะคะ อ่า อันนี้จะเป็นแปลงแรกเนาะ หน้ากว้างของแปลงจะอยู่ที่ ยี่สิบคูณยี่สิบห้า นะคะ กว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก ยี่สิบห้า เมตรนะคะ ตามแนว เสาที่เราปักไว้นี่เลยนะคะ ตามแนวนี้เลยเนาะ อันนี้คือแปลงแรกนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา อันนี้ที่ดินตรงนี้จะถมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถมาสร้างบ้านได้เลย ไม่ต้องถมที่อีกนะคะ แล้วไม่ต้องกลัวค่ะ น้ำไม่ท่วมแน่นอน นี่ อันนี้แปลงแรกเนาะ เห็นไหมคะ เราจะได้ด้านหน้าถนนทางนู้นด้วยนะคะ แปลงแรก แปลงแรกนี่จะจุดเด่นคือได้ถนนลาดยางด้านหน้านะคะ มีถนนคอนกรีตด้านข้างแปลง ส่วนแปลงที่สองก็จะนับจากตรงนี้ไปไปถึงเสานู้น เสาที่สองเนาะ เนื้อที่เท่ากันค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวาเท่ากันเลย กว้างเท่ากันนะคะ ยี่สิบคูณยี่สิบห้า เมตรเท่ากัน อันนี้คือแปลงที่สองนะคะ เพื่อนบ้านเยอะแยะเลยกำลังสร้างบ้านสวยๆ กระทัดรัดนะคะ เนื้อที่ก็ประมาณเนี้ยค่ะ เท่ากันร้อยกว่าร้อยอ่าร้อยตารางวากว่าๆนะคะ อันนี้คือแปลงที่สอง ที่ดินจะถมเสมอมาจนสุดนี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือแปลงที่สามก็ไปสุดแนวขอบนู่นเลย ด้านท้ายนู้นก็จะมีเสาอยู่นะคะ อันนี้รังวัดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะ อยู่ในใจกลางเมืองเนาะ เราเรียกแถวเนี้ยว่าโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคนะคะ หรือถ้าลูกค้ามาเนี่ยมันสามารถวิ่งได้หลายเส้นทางเนาะ คือจะวิ่งจากทางหน้าพระลานก็ได้นะคะ หรือว่าวิ่งจากทางตัวเมืองสระบุรีก็เข้ามานะคะ วิ่งได้หลายเส้นทาง อันนี้สุดนี่เลย เนี่ยถนนอยู่ด้านแค่ตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกแปลงนึงอีกแปลงนี้ก็สวย เดี๋ยวเราดูแปลงเล็กกันก่อนนี่สุดนี่นะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่เล็กๆนะคะ ไม่เล็กมากเนาะ คือสร้างบ้านได้หนึ่งหลัง เป็นครอบครัวเล็กๆ เริ่มต้น อยากได้บ้านแบบ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง อยากได้บ้านไว้อยู่อาศัยนะคะ ยามเกษียณหรือแบบค่อยๆเก็บหอมนะคะ มีบ้านหลังเล็กๆนะคะ ก็แปลงนี้ก็จะเหมาะเนาะเนี่ย ดูจากวิว ด้าน ด้านที่พี่เจี๊ยบยืนอยู่ตรงนี้ ด้านนี้คือทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือคือคือทางนี้นะคะ ไปออกหน้าพระลานได้เนาะ ไปลพบุรีได้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทิศใต้เนาะ ทิศตะวันออก แล้วก็เราหันไปทางนี้ก็คือทิศตะวันตก แหมบอกทิศเรียบร้อยเลยเป็นไง เราจะสร้างบ้านหันทางทิศเหนือก็ได้นะคะ เพราะว่าถนนเนี่ยลูกค้าสามารถวิ่งเข้ามาค่ะ เป็นคอนกรีตก็วิ่งเข้าของที่แต่ละแปลงได้เลยนะคะ การเดินทางนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆว่า วิวเขานะคะ หน้าถนนบ้านคน นะคะ ชุมชนตรงนี้ คือรายล้อมเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าได้ก็ก็ เดินทางนะคะ สิ่งแรกเลยจุดเด่นตรงนี้คือการเดินทางสะดวกสบายและไม่ได้แออัด ไม่แออัด ไม่มีมลพิษนะคะ ปลอดโปร่งเนาะ ก็เห็นวิวธรรมชาติสวยๆ เห็นนู่นเขาวงอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็การเดินทางอย่างที่บอกค่ะ ถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพ ใช้เส้นทางนะคะ ถนนพหลโยพหลโยธินเนาะ จากกรุงเทพเข้ามาสระบุรีนะคะ การเดินทางจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ แล้วจากปากทางนะคะ จะมีโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคนะคะ ให้ลูกค้าเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามา เดี๋ยวเราปักหมุดไปให้ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกเนาะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ จากปากทางพหลโยธิน มาแปลงเนี้ยค่ะ ประมาณ สอง กิโลแค่นั้นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ไกลจากตัวเส้นหลักเท่าไหร่นะคะ แล้วสามารถวิ่ง อ่า เห็นรถวิ่งไปเนี่ย สามารถไปออกท่าเรือได้นะคะ ไปท่าเรือก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ถ้าไปลพบุรีก็สามารถออกเส้นนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นตรง แนวเสาไฟหลังคาสีส้มๆก็จะเป็นทางลาดยางเหมือนกันค่ะ ไปออกซอยเขานกยูงสามนะคะ ออกหน้าพระลานนะคะ ก็ไปลพบุรีก็อยู่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ แต่ถ้า อยู่สระบุรีก็แค่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าถนนเนี่ย สามารถไปได้หมดเลย ล้อมรอบเลยไปออกท่าเรือนะคะ ออกท่าลานได้นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า ที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้ไว้ปลูกสร้างบ้านเรายินดีค่ะ แล้วมีข่าวดีจะบอกนะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตดี เราสามารถยื่นกู้ให้ด้วยนะคะ ซื้อที่ดินพร้อมสร้างบ้านเราบริการให้ค่ะ เป็นไงต้อนรับ ปีใหม่ให้กับลูกค้าแปลงนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ อยากรู้อยากชมว่าเอ้ยบรรยากาศแบบนี้มันจริงไหมนะคะ ดูจาก YouTube แล้วสามารถเข้ามานะคะ หรือโทรนัดค่ะ นัดชมกันได้ค่ะ กับ ทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอันขายที่ดินลพบุรีเราจะมีเบอร์โทรติดต่อให้กับลูกค้านะคะ สามารถโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า ถ้า อยากได้ที่ดินสวยๆ อย่าลืมติดตามชมช่องทัวร์ดูที่กันนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวฝากบรรยากาศรอบๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าบรรยากาศเพื่อนบ้านเนี่ยกำลังสร้างบ้านสวยน่ารักเชียร์สีสันสดใส ใครอยากมีที่ดินสวยๆนะคะ อย่าลืมค่ะติดตามชม กับเพจของเรานะคะ หรือช่องทัวร์ดูที่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ